เจ้าชายถ้วยนะครับ นี่ก็ ทบทวนนิดหน่อย ย้อนมานิดนึงว่าไพ่เจ้าชายถ้วยเนี่ยมันเป็นไพ่ของความกตัญญูนะครับ เจ้าชายถ้วยคือไพ่ของความรักความผูกพันที่พ่อแม่ผูกพันกับลูกนะครับ หรือว่าเจ้าชายถ้วยเราไปเป็นบริวารไปเป็นลูกน้องใครหรืออะไรเราก็ซื่อสัตย์กับ เจ้านาย หรือว่าเรามีลูกน้อง ลูกน้องก็รักเราผูกพันนี่เป็นไพ่เจ้าชายถ้วยเขาเรียกว่าคนเรียบร้อยไม่เกเร เป็นไพ่ใบหนึ่งเป็นไพ่หมอดูได้ มีลางสังหรณ์แม่นยำนะครับ เป็นคนที่นะครับ นั่งสมาธิมีจิตสงบผูกพันกับสิ่งลี้ลับได้ นี่คือเจ้าชายถ้วย เจ้าชายถ้วยเนี่ยตาม background ข้างหลังจะเป็นรูปของน้ำ แปลความหมายถึงความอ่อนโยนนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เปิดได้เจ้าชายถ้วยเนี่ยเขาจะทำงานที่ละเอียดละออเป็นสิ่งต่างที่ดีอาหารขนมนมเนยส่วนใหญ่ไพ่ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ด้านบริการนะครับ ทุกอย่างโรงแรมที่พักอาศัยอาหารขนมนมเนย การบริการการ take care เจ้าชายถ้วยก็คือค้าขายกับคนอายุน้อยได้ นี่เป็นไพ่ดีอย่างเป็นหมอดูได้ด้วยนะครับ เป็นไพ่ลางสังหรณ์แม่นยำ sixth sense เป็นคนที่ทำให้คนสบายใจได้ แต่พวกถ้วยส่วนใหญ่ก็ขี้น้อยใจนะ เจ้าชายถ้วยหรืออะไรเงี้ยอาจจะอ่อนไหวนะครับ เด็กที่ติดพ่อแม่ นะครับ เจ้าชายถ้วยเนี่ยในบรรดาถ้วยหรือว่าไพ่เด็กเนี่ยนะครับ ถือว่าเจ้าชายถ้วยเนี่ยเชื่อฟังพ่อแม่ ไปไหนแล้วแต่พ่อแม่บอกให้นั่งอยู่ตรงนี้นะ เด็กคนนั้นก็จะนั่ง จิตก็จะนิ่งสงบ ยิ้มรอพ่อแม่รอนะครับ จนกว่าพ่อแม่เขาจะมาบอกลุกได้เขาก็ถึงจะลุก นอกจากเขาปวดท้องฉี่หรืออะไรก็ว่าไป คือเจ้าชายถ้วยจิตนิ่ง จิตสงบ คนที่ชอบแกล้งเด็กแกล้งอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ พอมาเจอเจ้าชายถ้วยเนี่ยเจ้าชายถ้วยจะดีอย่าง ยิ้มเก่ง สนุกสนานทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยใจอ่อนนะครับ ถ้าเกิดคิดจะแกล้งเจ้าชายถ้วยก็จะเป็นคนสุภาพเรียบร้อย จะเป็นจิตใจสนุกสนานร่าเริงยิ้มเก่งนะครับ ก็ทำให้บางทีผู้ใหญ่จะติดนะครับรักหลงรักเด็กคนนั้นได้เลย วันอื่นมาเจออีกทีก็จะซื้อขนมมาให้ในเจ้าชายถ้วย จะมักมีคนอุปถัมภ์นะครับ คนเมตตา เจ้าชายถ้วยจะต่างกับเจ้าชายดาบ เจ้าชายดาบนี่เกเร อ่ะเปรียบเทียบกันบุคลิก เจ้าชายถ้วยเนี่ยผู้ใหญ่แกล้งก็จะยิ้มร่าเริง แต่เจ้าชายดาบเนี่ยผู้ใหญ่มาแกล้งด่าเลย เด็กที่แบบตอบโต้เลยอ่ะ เพราะฉะนั้นแหมผู้ใหญ่จะยิ่งโมโหเลย ถ้าเจ้าชายดาบนี่คือเด็กเกเรไงอารมณ์สู้ ตาดุ ตาเอาเรื่องนะครับ แต่เจ้าชายถ้วยไม่ ทำให้บางทีผู้ใหญ่มักจะขี้แกล้งไงแล้วแต่สุดท้ายเด็กก็จะเย็นน่ะ ยิ้มเก่งสนุกบางทีผู้ใหญ่ก็จะใจอ่อน แต่เจ้าชายดาบนี่ยิ่งยั่วยุ ยิ่งโมโห ยิ่งอารมณ์ขึ้นผู้ใหญ่ยิ่งแบบโอ้กูจะแกล้งมึง <laughs> เนี่ยมันจะเป็นสไตล์เนี้ยไปนะครับ เพราะฉะนั้นความเปรียบเทียบให้เห็น เจ้าชายถ้วยนะครับ ต่อมาครับ เจ้าชายถ้วยนี่คืออายุนะครับแรกเกิดถึง 4 เจ้าเนื้อผิวขาวจำมั่ม ต่อมาครับอัศวินถ้วย อัศวินถ้วยก็คือ 25 ถึง 29 สุภาพเรียบร้อยก็คือ เจ้าชายถ้วยโตขึ้นนั่นแหละนะครับก็เป็นคนเนียบเจ้าชายถ้วยนะครับเรียบร้อยสุภาพโตขึ้นก็เนียบละเอียดอัศวินถ้วยเนี่ยจึงเป็นไพ่กัลยาณมิตรเป็นใบหนึ่งที่ควรเปิดได้ นะครับมี Emperor ควรเปิดได้ Hierophant พระสังฆราชควรเปิดได้ อัศวินถ้วยควรเปิดได้แล้วก็ราชาถ้วย King of Cup ควรเปิดได้คำว่าควรเปิดได้คือถ้าเราเจออุปสรรคครั้งใดเนี่ย เราจะรอดทุกครั้งไป อัศวินถ้วยทำไมถึงรอดอันนี้เป็นไพ่กัลยาณมิตร เป็นมิตรที่ดีกับทุกคนทุกคนเป็นมิตรที่ดีกับเรา เราเดือดร้อนเพื่อนจะมาช่วยเหลือ เพื่อนเดือดร้อนเราก็จะไปช่วยเหลือเพื่อนอันนี้เป็นไพ่อัศวินถ้วยความห่วงใยอัศวินถ้วยเนี้ยบแต่งตัวไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงลองดูนะครับคนที่สะอาดสะอ้าน นะครับจัดห้องนะครับจัดตู้นะครับเสื้อผ้าเรียงเป็นเฉดสีเลยคือเนี่ยอัศวินถ้วยเขาจะเนี้ยบรีดผ้าวางอะไรต่างๆสุภาพเรียบร้อยมีความอ่อนโยน ยังแปลความหมายถึงเสื้อผ้าการเมนต์ได้คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับนะครับเสื้อผ้าซักอบรีดบริการสิ่งต่างจิตใจดีงามกัลยาณมิตรเป็นที่รักและยังแปลความหมายถึงความรักดวงคนที่ขึ้นอัศวินถ้วยเหมือนกับต่อให้เขาโสดก็จะมีคนเข้ามาในชีวิตอันนี้เป็นไพ่ชายขี่ม้าขาวเข้ามา ก็คือมีดวงความรักมีดวงแต่งงานมีดวงงานมั่นงานหมายหรือมีเสน่ห์นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นดวงความรักที่ดีอัศวินถ้วย คนที่ เป็นมิตรที่ดีกับเรา เราจะมีมิตรที่ดีมาช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับรอดทุกครั้งไป ต่อมาราชินีถ้วย เมื่อกี้เรารู้จักราชินีเหรียญแล้วมองเงินเป็นสิ่งสำคัญจะไปจีบเขาเนี่ยคุณต้องมีเงินมีทอง ราชินีถ้วยเนี่ย เป็นไพ่ใจดี อบอ้อมอารี ให้200ก็กิน200คิงเหรียญไม่ได้ไอราชินีเหรียญไม่ได้ต้องมีเงินต้องมีทองต้องมี เงินเดือนต้องมีอะไรแต่ราชินีถ้วยเนี่ยเขาเรียกว่าไพ่แม่บ้าน แม่ศรีเรือนผู้หญิงใจดี นะครับผู้หญิงที่อบอุ่นผู้หญิงที่รักเรา เรารักเขานี่ราชินีถ้วยอวบผิวขาวเจ้าเนื้อใจดีใจบุญแม่บ้านแม่ศรีเรือนชอบทำงานบ้านชอบทำงานที่ดูแลปฏิบัติเอาใจใส่สามีหรือว่าทำงานภายในครอบครัวจะไม่ชอบไปชิงดีชิงเด่นกับโลกภายนอกราชินีเหรียญจึงแปลความหมายว่าคนที่ มีความสุข ให้เขาอยู่กับบ้านเลี้ยงดูเขาเขาก็จะปฏิบัติดูแลเราอย่างดีให้เขา200 บาทเขาก็เอา200 บาทเนี่ยไปแปลงเป็นอาหารเป็นนู่นเป็นนี่กลับมาให้คุณกินตอนเย็นเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความผาสุกนี่คือเป็นแม่ที่ดีของลูกเป็นกุลสตรีนะครับแต่เขาจะไม่ชอบไปชิงดีชิงเด่นเพราะฉะนั้นก็เป็นไพ่ความสุขนะ นี่คือความหมายของราชินีถ้วยก็คือพอเพียงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่รักคุณมีความผูกพันมีสิ่งต่างที่ดีเทิดทูนความรักเป็นสิ่งสำคัญเป็นแม่ที่ดีเป็นคนที่เก่งทางด้านอาหารทำครัวทำอะไรต่างๆราชาถ้วยสูงสุดใจดี King of Cup คือพวกถ้วยเนี่ยมันเป็นไพ่ใจดีเมตตา ความใจบุญใจกุศลนะครับราชาถ้วยก็บุคคลที่อยากให้คนรักเขาเขาก็เป็นผู้ใหญ่ที่ทำให้ทุกคนรักเขาได้ เป็นไพ่มีน้ำใจแต่บางครั้งอ่อนไหวนะครับอาจจะมีเมียเยอะได้เพราะว่าอ่อนโยนไปหมดเลย
จ้ะ
จ้าใจบุญใจดีเมตตาคนมาพูดหน่อยก็สงสารสงสารนี่คือราชาถ้วยแต่คิงเหรียญนี่คือรวยคิงถ้วยนี่คือใจดีเมตตาแต่เขาก็มีคนรักมาผูกพันมาอุดหนุนเขาก็ไม่อดหรอกราชาถ้วยเป็นใบหนึ่งที่ควรจะเปิดได้คุณมีปัญหาครั้งใดหรืออะไรคุณก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยเหลืออยู่เสมอเพราะว่านิสัยของคุณเป็นคนใจดีไม่ค่อยปฏิเสธใครมีน้ำใจช่วยเหลือทุกคนนะครับแต่ถ้าด้านความรักเนี่ยต้องระวังสักนิดหนึ่งคุณอาจจะใจอ่อนหรือว่าใครมาเข้ามาในชีวิตคุณอาจจะไปหลงรักเขาได้นี่คือความหมายของราชาถ้วยแต่ถ้าไปหลงรักเขาหรือว่าไปใจอ่อนเลยก็จะดูแลเขาอย่างดีนี่คือมีน้ำใจอ่ะคือไม่เอาเปรียบใครพวกราชาถ้วยเนี่ยก็จะสร้างให้เกิดความผาสุกนะครับก็ต้องดูว่าเขารวยไหมมีเงินไหมเพราะบางทีคือขนให้ชาวบ้านกินหมดนะคือไปมีความรักก็ดูแลหมดเลยแต่ก็เอาตัวรอดได้นะครับนี่คือความหมายของถ้วยใจดีมีน้ำใจช่วยเหลือเกื้อกูลอาหารขนมนมเนยของกินเป็นที่รักก็คือพวกถ้วยต่อมานะครับ ไพ่ดาบ ธาตุลม ธาตุลมดาบจริงๆเนี่ย มันก็คือความแข็ง ความกล้าหาญ ลมก็คือเราลองดูนะ ลมพัดมาเย็นสบายเป็นพลังงานที่สบายๆแต่ถ้าลมที่มัน ทำลายล้างอ่ะเป็นพายุเป็นเฮอริเคนเป็นสิ่งต่างพัดพาทุกอย่างพังเสียหายลาบเป็นหน้ากองหมดนี่คือตัวแทนของดาบเพราะฉะนั้นดาบก็คือตัวแทนของฆ่าคนได้ ตาต่อตาฟันต่อฟันสู้เผาผลาญขึ้นอยู่กับว่าดาบดีดาบร้าย ดาบดีก็คือ คนเป็นวีรบุรุษเป็นฮีโร่ เอาความกล้าหาญของตัวเองเนี่ยมาปกป้องคนนู้นคนนี้มาสร้างเช่นทหารตำรวจคนแข็งที่คอยปกป้องคนอ่อนแอเพราะฉะนั้นดาบเนี่ยมันจึงแปลความหมายว่าคนแกร่งพวกดาบเนี่ยไม่ค่อยเชื่อเรื่องดวง เป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองมากกว่าสิ่งใดเป็นคนเข้มแข็งเป็นคนแกร่งเป็นคนเด็ดเดี่ยว ถ้าไม่รักกันจริงๆเนี่ย มันจะไม่อยู่รวมกันพวกดาบเนี่ย มันคล้ายๆเสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้ คือคนแข็งกับคนแข็งเนี่ยถ้าไม่มีคนใดหนึ่งยอม ทะเลาะกันตลอด เพราะฉะนั้นพวกดาบเนี่ยเป็นตัวแทนของสายเลือด ที่เด็ดเดี่ยว สายเลือดที่เข้มแข็ง พวกถ้วยชอบจูบกอดหอมแสดงกันเป็นภาษารักภาษากาย พวกดาบไม่ รักใครเก็บไว้ในใจ ไม่หวาน นะครับ ไม่หวานคือบางที ลูกกับพ่อกับแม่จูบไม่ได้ นะครับ โตแล้ว10ขวบไม่เอาแล้วไม่ให้พ่อแม่จูบละ ตอนเด็กอาจยอม แต่พอโตสัก10ขวบ11ขวบเนี้ยไม่ชอบละ พ่อแม่จะเข้าไปยุ่งในส่วนห้องของเขา เขาก็ไม่ชอบ พวกดาบคือความแกร่ง ความเข้มแข็ง มีความเป็นตัวของตัวเอง พวกดาบจึงเป็นคนที่ถ้าไม่ทุกข์จริงๆ ไม่มาดูหมอ พวกดาบคือทุกข์จริงๆถึงมา คือคนได้ไพ่ดาบหลายใบหรือดาบใบแรกหรือไพ่แข็ง Emperor Strength Chariot จะมีนิสัยอย่างเดียวกัน พวกดาบเนี่ยเขาจะเลี้ยงถูกเลี้ยงมาถูกแบบล้มต้องลุก ลุกให้ได้ คือพวกดาบเนี่ยจะเหมือนกับลูกที่พ่อแม่ที่ เลี้ยงกันแบบ อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนละตนเป็นที่พึ่งแห่งตน คือไม่ให้ลูกอ่อนแอ เพราะเขากลัวว่าลูกเขาโตขึ้นไปเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะไปโดนรังแก เพราะฉะนั้นเขาฝึกนะครับ ให้ลูกเขาเข้มแข็ง ล้มก็ต้องลุก ไม่ให้อ่อนแอ พ่อแม่จึงเป็นคนที่ดุ มีระเบียบ มีวินัยนะครับ แกร่ง ถ้าลูกเนี่ย ถ้าไม่รักพ่อแม่จริงไม่อยู่เลยนะ พอโตปุ๊บ จะดิ้นรนแต่ไปแดนไกลอย่างเดียว บางคนไปต่างประเทศ บางคนแยกตัวไป แล้วก็จะไม่คิดจะกลับมาอยู่ที่บ้าน ถ้ามาก็คือมาเที่ยว เพราะอะไร เพราะกลัวว่าจะต้องถูกบังคับ อยู่ในกฎเกณฑ์อย่างเงี้ย พวกดาบเนี่ยก็จะสอนลูกแบบทำนาทำไร่ทำสวน ใช้กำลังสู้ด้วยตัวเองให้ได้ ต้องทำให้ได้ ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวไปอยู่ในโลก ภายนอกเนี่ย ไปโดนคนรังแกแล้วสู้ไม่ได้ พวกดาบก็สายเลือดตำรวจทหาร คนยกแบกหามผู้ใช้กำลังวิศวกรนายช่าง หรือไม่ก็ต้องโจรผู้ร้ายไปเลยเกเรไปเลยนะครับ แต่เลขที่เด่นๆอย่างเลข1เนี่ย เลขคิงเลขควีนเนี่ย แก่งไพ่ดาบมันจะมีดาบดี ดาบร้าย ดาบร้ายเยอะ ดาบร้ายก็ต้องดูก่อนว่าเขาทำอาชีพอะไรตามที่บอกเป็นหมอเป็นแพทย์ เป็นวิศวกรนายช่างเป็นช่างซ่อมนะครับเป็นขายประกันแก๊สน้ำมัน หรืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับความแข็งแข็งทนายความอะไรต่างๆตัวนี้หรือเปล่า ถ้าไม่เช่นนั้นก็ต้องดูว่าเฮ้ยมีการเป็นกันตายหรือเปล่า พวกดาบเนี่ยหมายถึงการเป็นกันตายได้ นะครับ หรือว่านะครับก็คือวิบากกรรม อ่ะพวกดาบเลขหนึ่งเรายังไม่นับเป็นไพ่ทุกข์หนึ่งดาบเข้มแข็งแกร่งทหารตำรวจสายเลือดที่แบบ เด็ดเดี่ยวเข้มแข็ง พ่อแม่ลูกที่ เด็ดเดี่ยวเข้มแข็งกตัญญูนะครับไพ่ดาบเนี่ยหนึ่งดาบเนี่ยไปต่างประเทศได้แดนไกลได้นะครับมุ่งมั่นได้ ดาบส่วนใหญ่ก็อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนละตนเป็นที่พึ่งแห่งตนจำอะไรได้แม่น พวกดาบเนี่ยจะจำอะไรได้แม่น มันเป็นไพ่สูง สุดกับต่ำสุดคือไม่มีกลางคำว่าสูงสุดกับต่ำสุดก็คือใครเป็นพวกเขาเขาก็รักคอยปกป้องแต่ถ้าใครไม่ใช่พวกเขาเขาก็จะระแวงหรือเกลียดไปเลยเพราะฉะนั้นพวกดาบจึงแปลความหมายว่ารักแล้วรักเลยเกลียดแล้วเกลียดเลยตั้งแต่วันแรกที่เจอผมจึงบอกว่าถ้าคนที่ได้ไพ่ดาบมาดูหมอหรือว่าเปิดได้ไพ่แข็งๆน้ำเสียงของเราต้องเบาๆคือไปข่มเขาไม่ได้ ไปแข็งไม่ได้พวกดาบเนี่ยสัมผัสไวอารมณ์ขึ้นไวเราไปคอมเมนต์เขาไป ทำให้เขาชังเนี่ยเขาจะไม่ไว้ใจเราละ เขาจะระแวงละพวกดาบสมองมันจะคิดอยู่เสมอระแวงอยู่เสมอเพราะฉะนั้นได้ไพ่ดาบ เราก็จะต้องใช้น้ำเสียงเบาๆพวกดาบเนี่ยชอบให้คนชม คือเหมือนกับคนแข็งอ่ะเขาพร้อมที่จะปกป้องก็อยากให้คนที่เขาปกป้องเนี่ย รักชมชื่นชมเขาเพราะฉะนั้นคำพูดเราเป็น หมอดูเราก็ต้องดูคนออกแล้วอ๋อคนนี้เขาเป็นสไตล์เนี่ยเขาแข็ง เพราะฉะนั้นเราก็บอกเขาไปว่าดวงเขาเป็นคนกล้าหาญมีความเข้มแข็งเขาทำอะไรได้ด้วยตัวเองทุกอย่างถ้ามาเนี่ยมาดูหมอเนี่ยมีอยู่2อย่าง ถ้าไม่ทุกข์จริงๆก็ไม่มา หรือมาก็มาจับผิดหมอ มันเป็นสูตรเงี้ยนะครับเพราะมันเป็นเรื่องความจริงเพราะว่าการดูหมอเนี่ยค่าครู1,000 2,000เนี่ย มันไม่มีใครอยากเสียหรอกถ้าไม่แม่นจริงหรือไม่ทุกข์จริง นอกจากโอเคมันถูกๆ100 200ยอมเพราะมันก็คือเงินไม่เท่าไหร่เขาก็ยอมมันก็อาจพิสูจน์ได้แต่ถ้าเกิดคนจะมาอย่างอาจารย์มงคลเนี่ย1,000 2,000ละเพราะฉะนั้นมาก็ต้องเขาก็ต้องคุ้มอ่ะถ้าไม่เช่นนั้นเขาก็ต้องทุกข์จริงมาพูดมาคุยนะเพราะฉะนั้นดาบเราก็สไตล์นี้ไปว่าเขาเป็นคนแกร่งคนกล้าหาญพวกดาบเนี่ยก็อยู่ในสายเลือดทำด้วยตัวเองได้ทุกอย่างนะครับ เลขหนึ่งนะเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวแกร่งมีความมุ่งมั่นมีความเป็นผู้นำทำงานทางด้านทหารตำรวจหรือว่าผู้ใช้กำลังแรงงานได้พวกดาบเนี่ยมันยกแบกหามจะเป็นผู้หญิงผู้ชายแล้วแต่สไตล์เดียวกันนะพวกดาบส่วนใหญ่อยู่เฉยไม่ได้ พวกดาบมันเป็นไพ่ของ นะครับอัตตาหิอัตโนนาโถจะใบไหนแล้วแต่ส่วนใหญ่รักศักดิ์ศรี นะครับเป็นใหญ่รักยศถาบรรดาศักดิ์อำนาจการปกครองความเป็นผู้นำหรือชอบให้คนชมเพราะจะรู้สึกภาคภูมิใจนะพวกดาบนี่จึงเป็นคนที่ไม่ชอบที่จะหยิบยืมความคิดผู้อื่นนะครับคือพวกดาบเนี่ยชอบเป็นผู้สอน เอาความสามารถที่ตัวเองบุกเบิกมาแล้วไปสอนผู้อื่นแต่ไม่ชอบให้ผู้อื่นเนี่ยมาสอนนอกจากยกเว้นประทับใจจริงๆผู้ชอบดูหนังฟังเพลงคนนี้ศิลปินคนนี้เก่งรักผูกพันเขาก็จะไปให้เขาสอนได้แต่ไม่เช่นนั้นพวกดาบเนี่ยมันจะสไตล์เรียนรู้ด้วยตัวเองไงโอ้คนนี้ก็ทำมันจะดูมันก็จะสังเกตก็จะจำมาเป็นสไตล์บุคลิกของตัวเองเพราะฉะนั้นดาบ